รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกๆเช้าวันอังคารแบบนี้ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปทางช่อง 11 เราจะมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมๆกับเรื่องราวเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และคนไทยทั้งประเทศครับอย่างเช่นในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื้อหาสาระหลักในรายการนี้เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนของสหกรณ์นะครับว่าถ้าหากว่าในแต่ละสหกรณ์มีเงินทุนจะสามารถนำเงินนี้ไปลงทุนในธุรกิจในลักษณะใดได้บ้างนะครับติดตามกันให้ได้ในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์สัปดาห์นี้ครับแต่ว่าในช่วงแรกครับจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสหกรณ์ที่เพิ่งได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีล่าสุดปี 2555 ประเภทสหกรณ์ร้านค้าครับจะเป็นที่ใดไปติดตามชมพร้อมกันนะครับในช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
ถ้าจะพูดถึงจุดอ่อนจุดแข็งของสหกรณ์แห่งนี้นะครับผมเห็นว่าส่วนหนึ่งที่จะควรรับการยกย่องและเป็นต้นแบบได้ก็คือในเรื่องของทีมงานบริหารหรือการบริหารจัดการของสหกรณ์ เนื่องจากผู้บริหารของโรงพยาบาลวชิระ ได้ลงมาดูแลด้วยตนเองทาง คณะของผู้บริหารโรงพยาบาลวชิระก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเป็นผู้จัดการร้านทีมงานเองจากการพูดคุยดูแล้วเหมือนกับว่ามีความตั้งใจในการทำงานสูงมากอันนี้เรื่องที่หนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของทำให้สหกรณ์แห่งนี้ ประสบความสำเร็จ อีกส่วนหนึ่งนั่นคือการมีส่วนร่วมของสมาชิกผมได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต่างๆทุกคนเป็นสมาชิกเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ฟังดูแล้วเขามีความภาคภูมิใจที่จะมาใช้บริการของสหกรณ์แห่งนี้ด้วยความสมัครใจนะครับซึ่งสองส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของสหกรณ์เป็นอย่างมากถ้าแห่งไหนนะครับถ้าสหกรณ์ไหนถ้าสมาชิกมีส่วนร่วมขนาดนี้สหกรณ์จะเจริญก้าวหน้าไปได้ทุกแห่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้กับสหกรณ์อื่นๆได้ทั้งประเทศด้วยซ้ำครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อมาทำความรู้จักกับสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2555 ประเภทสหกรณ์ร้านค้าค่ะ ซึ่งได้แก่ ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำกัดจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ สหกรณ์แห่งนี้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 จากสมาชิกแรกตั้งจำนวน 111 ราย มีทุนดำเนินงานเพียง 120,040 บาทค่ะ
หลักการของสหกรณ์เนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยทุกคนก็เข้าใจกันอยู่นะครับว่าหลักการมันก็ตรงไปตรงมาว่า หมู่มวลสมาชิกมารวมตัวกัน แล้วก็ทางกระทรวงนะฮะก็มีระเบียบมีกฎเกณฑ์มีพรบนะครับมั่นใจได้เลยว่าการดำเนินสหกรณ์เนี่ยขั้นตอนของกฎหมายควบคุมอยู่ นะฮะแล้วก็ความโปร่งใส จริงๆการที่สมาชิกมารวมตัวเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ทำให้เข้ามาได้ใช้สินค้าที่ราคาถูกลงกับท้องตลาดแล้วก็คนที่มาช่วยลงหุ้นเนี่ยก็ได้เงินปันผลนะครับถ้าสมาชิกมาซื้อสินค้าในร้านก็ได้เงินเฉลี่ยคืนอีกนะครับร้านสหกรณ์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเนี่ยเงินปันผลเนี่ย 10% มาทุกปี นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สมาชิกเนี่ยอยากเข้ามา
ปัจจุบันร้านสหกรณ์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำกัดมีทุนดำเนินงานกว่า 20 ล้านบาทนะคะ มีสมาชิกจำนวน 1,309 ราย ซึ่งประกอบด้วยแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆของโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งทุกคนต่างก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอุดมการณ์หลักการ และวิธีการสหกรณ์เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่สหกรณ์แห่งนี้ได้รับพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2555 ด้วยความโดดเด่นในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ
ความโดดเด่นของสหกรณ์ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตของเรานะคะ ก็เรามี ข้อที่หนึ่งคือความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะคะ เรามีโครงการอยู่ 5 โครงการ โครงการเด่นๆ คือโครงการอนุรักษ์พลังงาน โครงการมีอาหารปลอดสารพิษราคายุติธรรม โครงการอาหารทางการแพทย์ราคายุติธรรม นะคะ แล้วโครงการสสพลังงานดีเด่น เพื่ออนุรักษ์พลังงานนะคะ โครงการล่าสุดของเราก็เป็นโครงการสินค้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพภูฟ้า และก็ สินค้าจากโครงการหลวงของเรานำมาขยาย เพื่อบริการแก่ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะคะ พันธกิจของเราก็บอกว่าให้สมาชิกพึงพอใจในสินค้านะคะและก็บริการพอใจในการผลกำไรที่ได้รับนะคะ เราจะพัฒนาร้านสู่ความเป็นเลิศนะคะ แล้วก็บริหารจัดการแบบบูรณาการที่มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน ค่านิยมของเราคือยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะ ก็ คุณคือบุคคลสำคัญของเรานะคะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าร้านสหกรณ์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำกัดแห่งนี้จะเป็นเพียงร้านสหกรณ์เล็กๆแต่เมื่อบุคลากรของสหกรณ์ทุกคนต่างเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนมีความเสียสละต่อส่วนรวมอีกทั้งยังพร้อมใจกันให้ความร่วมมือในการดำเนินโครงการต่างๆร้านสหกรณ์เล็กๆแห่งนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่เห็นค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะนั่นก็คือสหกรณ์สามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้สมดั่งวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสหกรณ์ค่ะ
มาถึงในช่วงนี้ครับคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมฟังถึงข้อคิดเห็น แล้วก็ข้อแนะนำต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนของสหกรณ์นะครับรวมไปถึงประโยชน์ที่สมาชิกสหกรณ์จะได้จากการเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับการลงทุนของสหกรณ์ติดตามได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อีกครั้งนะครับที่รายการดีๆอย่างนี้จะได้นำสาระและงานสหกรณ์มานำเสนอท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน เพื่อให้รู้ความก้าวหน้าการพัฒนาและงานสหกรณ์ของประเทศไทย เป็นธรรมดานะครับของเรื่องคนเราเมื่ออยู่กันมากกว่าหนึ่งคน รวมกันเป็นกลุ่มคน เป็นชมรม เป็นหมู่บ้าน เป็นองค์กรอะไรก็ตาม ต้องมีหลักเกณฑ์และกฎกติกาขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนนั้นยึดถือปฏิบัติ และเป็นแนวทางที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข กฎหมายคือสิ่งที่ตราขึ้นเพื่อให้สังคมนั้นอยู่เย็นเป็นสุข และสามารถจะตอบสนองต่อความต้องการของสังคมร่วมกันได้ทำให้สังคมนั้นสามารถจะดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นองค์ประกอบของสังคมนั้นได้ เช่นเดียวกับงานสหกรณ์ งานสหกรณ์คือการรวมกลุ่มกันของคนที่มีความต้องการเหมือนกัน ต้องการให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องการที่จะให้มีการร่วมมือกันในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่สภาพเศรษฐกิจและสังคม รวมกันมากกว่า1คน เมื่อมีการวิวัฒนาการเป็นกลุ่มองค์กรที่ใหญ่ขึ้น เป็นสหกรณ์ที่มีขนาดธุรกิจมากขึ้น มีจำนวนสมาชิกมากขึ้น มีจำนวนสหกรณ์มากขึ้น ก็แน่นอนครับ ก็คงต้องมีการตราหรือกำหนดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์ แต่ก็ตามนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นที่ทราบกันดีว่าโลกนั้นวิวัฒนาการเร็วมาก มีการเปลี่ยนตามยุคภาวะของสมัย เปลี่ยนอันเนื่องมาจากเงื่อนไขทางภาวะทางเศรษฐกิจอันเงื่อนไขทางความหน้าทางเทคโนโลยี เงื่อนไขในการมีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้กลุ่มคนที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์นั้น สามารถดำเนินการตามกิจการที่ตนมุ่งหวังได้ ง่ายๆตัวอย่างเช่นการทำธุรกิจของงานสหกรณ์นั้นปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็ต้องมีการปรับปรุงมีการปรับเปลี่ยน เพื่อให้ตรงและสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มคนที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์ วันนี้มีหลายเรื่องหลายราวนะครับที่ปรากฏว่า กฎหมายสหกรณ์หรือกฎระเบียบที่กำหนดไว้แต่เดิมนั้น อาจจะไม่เอื้อหรืออาจจะยังไม่สามารถจะผลักดันให้การขับเคลื่อนของงานสหกรณ์ในภาวะของปัจจุบันจำเป็นที่กรมเองจะต้องหันมาทบทวน ร่วมกับพี่น้องกระบวนการสหกรณ์นะครับว่ามีประเด็นใดบ้าง ที่จะเป็นเรื่องที่เราจะแก้ไขกฎระเบียบ ถึงแม้แต่แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวเนื่อง จะทำให้เกิดการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นั้นก้าวหน้าไปได้ ในขณะเดียวกันสหกรณ์เองก็อยู่ในสังคมอยู่ในชุมชน อยู่ในช่วงเวลาที่เราจะต้องดูแลสมาชิก เช่นเดียวกันกับชุมชนหรือสังคมอื่นๆ ที่อยู่ร่วมกันในสังคม อาจจะไม่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายฉบับอื่นๆ หรือการตรากฎหมายเพื่อการบังคับใช้เพื่อกิจการอื่นก็ตามแต่ เกี่ยวข้องกับงานของงานสหกรณ์ด้วย หรือสมาชิกสหกรณ์รายบุคคลก็ตาม จำเป็นที่สมาชิกสหกรณ์กรรมการหรือฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการของสหกรณ์จะต้องศึกษาให้เกิดความเข้าใจถ่องแท้ในกฎระเบียบและกฎหมายต่างๆ เพื่อที่จะให้การดำเนินงานธุรกิจของสหกรณ์นั้นเดินหน้าไปได้ขณะเดียวกันการแก้ไขกฎหมายการพัฒนากฎหมายของงานที่เกี่ยวข้องงานสหกรณ์ก็ต้องทำควบคู่กันไป สิ่งต่างเหล่านี้นะครับที่นำมาสู่การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องกรมเสริมสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานด้านส่งเสริมสหกรณ์ของประเทศ เราก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้การพัฒนาสหกรณ์นั้นมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นประเด็นที่ต้องยอมรับนะครับว่ากรมเป็นหน่วยงานที่ใช้กฎหมาย คนที่ตรากฎหมายและแก้ไขกฎหมายคือสภานะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการรับฟังความคิดเห็นนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายจากทุกภาคส่วน เมื่อมีการตรากฎหมายมาอย่างใดกรมเสริมสหกรณ์ก็ต้องพึงปฏิบัติไปตามนั้น ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รักษากฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นหลายประเด็นนะครับที่พี่น้องจากกระบวนการสหกรณ์นำเสนอขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดี มองว่าจะเป็นประโยชน์ของการดำเนินงานของทางสหกรณ์นั้นเราต้องช่วยกันคิดแต่ก็ตามเราต้องรับฟังความเห็นรอบด้าน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งกรมเสริมสหกรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติในฐานะหน่วยงานของรัฐที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ก็ตามนะครับขั้นตอนการแก้ไขกฎหมายใดๆก็ตาม การแก้ไขข้อบังคับกฎเกณฑ์นั้นมันมีระบบมันอยู่ ก็ต้องมีการเดินหน้าไปตามระบบและวิธีการ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับว่าเจ้าที่จะให้ข้อมูลในรายละเอียดรายการนะครับว่างานสหกรณ์กฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการสหกรณ์และการพัฒนากฎหมายที่ เอื้อต่อการพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นั้นมีประเด็นใดบ้างและดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากพระราชบัญญัติสหกรณ์ปี 2542 มาตรา 62 บัญญัติเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเงินของสหกรณ์จะนำไปฝากหรือลงทุนก็ได้นะครับแต่ว่าจากในเรื่องนี้เองนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีรายละเอียดขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะสับสนและก็อาจจะยุ่งยากสำหรับใครบางคนอยู่พอสมควรนะครับว่าเงินที่สหกรณ์ในแต่ละสหกรณ์มีอยู่จะสามารถนำเอาไปลงทุนในธุรกิจประเภทใดได้บ้างโดยที่ไม่ขัดกับข้อกฎหมายข้อบังคับหรือระเบียบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมจะมาคุยกับทางผู้อำนวยการสำนักบริหารเงินทุนผอ.บุญโชสมทรงซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราเกี่ยวกับเรื่องของเงินของสหกรณ์ว่าจะสามารถนำไปลงทุนต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่มีโอกาสได้คุยกับทางผอ.บุญโชนะครับวันนี้ถือว่าก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญที่หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าธุรกิจของสหกรณ์เนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการต่อยอดนำเงินไปลงทุนนะครับ ธุรกิจสหกรณ์แตกต่างจากธุรกิจเอกชนประเภทอื่นๆอย่างไรบ้างครับ
สหกรณ์เป็นธุรกิจที่มีเจ้าของหลายคน เพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็ดีการดำเนินการก็ดีในการบริหารการจัดการก็ดีกระบวนการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของภาพรวมของสมาชิก ยกตัวอย่างเช่นสหกรณ์เนี่ยหนึ่งคนหนึ่งเสียงในการควบคุมซึ่งแตกต่างจากธุรกิจเอกชนทั่วไปอยู่แล้ว ว่าธุรกิจเอกชนก็แบ่งเป็นหุ้น
ครับ
ตามทะเบียนผู้ถือหุ้นนี่หนึ่งคนคุณจะมีหุ้นมากหุ้นน้อยก็คนได้หนึ่งเสียงนั้นคือใช้ระบอบประชาธิปไตยในการปฏิบัติ
หนึ่งเสียงเท่ากัน อ๋อ
สองรวมทุน
ครับ
กับรวมคนเอกชนเขาใช้วิธีการรวมทุนมากกว่าแต่เขาเอารวมคนเป็นใหญ่เพราะว่าสหกรณ์อยู่บนพื้นฐานว่าทำเพื่อสมาชิกโดยสมาชิกข้อที่ 3สหกรณ์ไม่ใช่องค์กรที่แสวงหากำไรสูงสุดแต่เอกชนแน่นอนที่สุดว่าการลงทุนจะต้องได้กำไร
ครับ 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 เพราะฉะนั้นก็คือเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วม ตามหลักประชาธิปไตย
ครับใช่ใช่ใช่
การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
โดยไม่ได้มุ่งหาแสวงผลกำไรเป็นหลักต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะมาดูต่อแต่จริงๆไม่ได้หมายความว่าเงินสหกรณ์ที่สมาชิกรวบรวมกันมาได้จะอยู่นิ่งๆอยู่แบบนั้นเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเกริ่นนำไปนะฮะตามพรบสหกรณ์ปี 42 ชัดเจนเลยนะฮะว่าเอาไปฝากลงทุนได้แต่ทีนี้จะมีวิธีการลงทุนอย่างไรที่ไม่ขัดต่อกฎระเบียบไม่ขัดต่อกฎหมายครับผอ.ครับ
ก็ลงทุนได้ ลงทุนได้ แน่นอนที่สุดครับการทำธุรกิจ ไม่ใช่แปลความไม่แสวงหากำไร หรือไม่เน้นหนักเรื่องการหากำไรแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะส่วนเกินซึ่งไม่มากไม่ได้ไปขูด เลือดขูดเนื้อเอาจากสมาชิกแต่การใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ทั้งเรื่องค่าจ้างพนักงานค่าน้ำค่าไฟจิปาถะมากมายก็จำเป็นต้องหาส่วนเกินตรงนี้ไว้
ครับ
ส่วนเกินที่เหลือจากนี้ก็มาแบ่งปันคืนสมาชิกก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับในรูปของเงินเฉลี่ยคืนธุรกิจก็ดี
ฮะ
ในรูปของเงินปันผลก็ดีทีนี้เนี่ยสหกรณ์จะลงทุนได้ภายใต้กรอบกฎหมายกำหนด ตามมาตรา
ครับ
62 ที่บอกเมื่อกี้ทำได้7ประเภทแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นเนี่ย ตามพระราชบัญญัติมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติสหกรณ์เนี่ยกำหนดไว้ว่าสหกรณ์จะดำเนินการได้ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้จดทะเบียนไว้ ก็แปลว่าสหกรณ์จะทำอะไรได้ต้องมีวัตถุประสงค์ก่อน
ครับ
เพื่อไปขอจดทะเบียน
อืม
นะครับและกำหนดไว้ในข้อบังคับการจะทำกิจการต่อๆไปได้จะต้องมีการเข้าที่ประชุมมติที่ประชุมนั้นจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับมาตรา 62 เหมือนที่ท่านจำเริญบอกเมื่อกี้
ครับ
ว่าสหกรณ์จะทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเอาไปซื้อหุ้นชุมนุมสหกรณ์
ครับ
หรือไปซื้อหุ้นจากสหกรณ์อื่น
อืม
ข้อที่1ข้อที่2เนี่ย เอาไปฝากไว้ที่สหกรณ์หรือที่ฝากไว้ที่ชุมนุม
ครับ
ข้อที่3นี่ไปซื้อหุ้นธนาคารที่มีกิจการหรือวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและช่วยเหลือกิจการสหกรณ์
อืม
ข้อที่4ไปลงทุนร่วมกับรัฐบาลเช่นไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจ
ครับ
คณะกรรมการสหกรณ์แห่งชาติก็ดีนายทะเบียนสหกรณ์ก็ดีก็จะดูเป็นเรื่องว่าอันไหนที่ไปทำได้บ้าง
ครับ
เพื่อไม่ออกนอกขอบวัตถุประสงค์และนอกเขตกฎหมายที่กำหนดไว้เมื่อกี้นี้
ทีนี้ถ้าเป็นข้อแนะนำอย่างง่ายๆนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่อาจจะชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้ว่าเอาละถ้าเรามีเงินทุนวิธีการที่เราจะไปลงทุนแบบที่ปลอดภัยที่ฟังจากผอ.บุญชูเมื่อสักครู่นี้นะครับวิธีการแบบไหนที่พอจะได้ผลกำไรมาบ้างเพื่อจะตอบแทนให้กับสมาชิกโดยที่ไม่ได้เป็นการใช้จ่ายเกินตัวและก็ไม่ขัดกับข้อบังคับระเบียบต่างๆนะ
ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นว่า กิจการอันใดก็แล้วแต่ ท่านสมาชิกได้มอบความไว้วางใจให้กับคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์
ครับ
ในการขับเคลื่อนว่าปีนี้จะทำอะไรได้บ้างโดยนำเงินของสหกรณ์ไปใช้ภายใต้ขอบวัตถุประสงค์
ฮะ
เรื่องนี้สำคัญนะครับ
ครับ
สมาชิกต้องติดตามว่าปีนี้เนี่ยเวลาท่านไปประชุมใหญ่เนี่ยสหกรณ์มีแผนการอะไรบ้างจะไปลงทุนอะไรได้บ้าง
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นจะเอาเงินไปฝากจุมสหกรณ์การเกษตรกี่ล้าน
ครับ ครับ
กี่บาท
ฮะ
เท่าไหร่ หรือจะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล สหกรณ์ทำได้นะครับเอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรได้สมาชิกต้องดูนะครับไม่ใช่แปลความว่าท่านเลือกคณะกรรมการผ่านที่ประชุมใหญ่แล้วปล่อยให้เขาดำเนินการไป
เพราะฉะนั้นถ้าหากกรณีพบความพิรุธผิดปกติหรือพอสมาชิกดูข้อมูลทางการเงินแล้วไม่สบายใจจะไปแจ้งจะไปร้องเรียนจะบอกใครให้เข้าไปตรวจสอบได้
ที่ใกล้ที่สุดครับท่านไปที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหรือที่หน่วยส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
เอาใกล้ตัวไว้นะครับ ท่านเป็นเจ้าของนะอย่าปล่อยนะครับท่านไปตรวจดูนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวท่าน กรมส่งเสริมสหกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์จะให้ความใส่ใจเรื่องนี้มากในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของสมาชิกสิ่งที่สมาชิกจะได้รับจากสหกรณ์การบริการเต็มจากสมาชิกโดยสหกรณ์เป็นผู้ให้บริการท่าน
ครับ
นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ในส่วนภูมิภาคทุกท่านแล้วท่านต้องรักษาสิทธิตัวเองโดยการไปดูสหกรณ์นะครับอย่าปล่อยนะ
ครับเพราะฉะนั้นชัดเจนเลยนะครับที่ผอ.บุญโชบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าสมาชิกที่สังกัดในแต่ละสหกรณ์นั้นไม่ใช่แค่เฉพาะไปฝากเงินหรือกู้เงินเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยกันตรวจสอบช่วยกันดูแลนะครับให้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมานำเงินที่เราไปฝากไปสมทบไว้ให้ใช้จ่ายอย่างมีวัตถุประสงค์และตรงไปตามวัตถุประสงค์ที่มีการจดทะเบียนไว้นะครับไม่ขัดต่อหลักกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆนะครับเหมือนอย่างที่เป็นข่าวคราวในทุกวันนี้ถ้าท่านผู้ชมเองไม่สบายใจนะครับหรืออยากจะได้ทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในส่วนของสหกรณ์เนี่ยสามารถปรึกษาได้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับวันนี้ขอบคุณผอ.บุญโชมากครับขอบคุณมากครับ ครับ เนี่ยฮะคือผอ.บุญโชนะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารเงินทุนกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับเราในเรื่องนี้นะครับและแน่นอนครับความรู้ในเรื่องของสหกรณ์ยังไม่จบไปตามกันต่อในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อวันเสาร์ที่ 23 มิถุนายน 2555 ช่วงเรื่องเล่าเช้าสหกรณ์ได้มีโอกาสเข้าร่วมทำข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสหกรณ์และการขจัดความยากจนแห่งราชอาณาจักรเนปาลได้เดินทางมาเพื่อศึกษาดูงานที่สหกรณ์การเกษตรคลองหลวงจำกัดจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยมีนายจิตรกรสามประดิษฐ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และบุคลากรสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงจำกัดคอยให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีที่เข้าร่วมศึกษาดูงานเป็นอย่างดีค่ะ
ท่านอธิบดีกรมเสริมสหกรณ์นะครับก็บอกว่าให้ท่านรัฐมนตรีนะครับกระทรวงสหกรณ์และขจัดความยากจนจากเนปาลนะครับให้มาดูที่คลองหลวงเพราะว่าเราคิดว่านะครับคลองหลวงนี่มันเหมาะนะครับเหมือนคล้ายๆนะครับของเนปาลคือเกษตรกรนี่มีเยอะนะครับเราก็เลยคัดเลือกให้ท่านดูสหกรณ์การเกษตรนะครับเขาก็มีประสบปัญหาเช่นเดียวกับเรานะครับว่าประเทศเขาจะทำในประเทศเราจะทำอย่างไรนะครับให้เกษตรกรนะครับหรือให้ ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับที่อยู่ห่างไกลในชนบทห่างไกลนะครับมีฐานะและความเป็นอยู่ดีขึ้น
การมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานในครั้งนี้นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีของทั้งสองประเทศนะคะที่จะมีความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านสหกรณ์ระหว่างกันที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ระหว่างกันซึ่งถือเป็นแนวนโยบายที่สำคัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในเวลานี้ค่ะ
So myself and members of my Nepalese delegation from the Cooperatives and Poverty Alleviation Ministry, the government of Nepal, are quite happy to be here at this cooperative organization, as well as government side, meeting with Deputy Director General of the Thai Cooperative. So through our meeting, we have shared a lot of experience as well as the education in regard with cooperative, both the government side as well as the movement side. So through the experience that we have,
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์แล้วนะคะ ติดตามข่าวสารสาระดีๆกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เช่นเคยครับมาถึงช่วงท้ายนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจเสนอมุมมอง และก็ข้อคิดเห็นต่างๆกับทางทีมงานนะครับอย่างวันนี้เราคัดเลือกไปรษณียบัตรมา2ฉบับนะครับท่านแรกส่งมาจากอำเภอเมืองราชบุรีคุณปวีขำจานะครับเขียนมาบอกว่าได้มีโอกาสชมรายการของเราแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นรายการที่มีประโยชน์ต่อสมาชิกสหกรณ์มากๆได้ข้อคิดและสามารถนำความรู้ไปใช้ในงานสหกรณ์ของชุมชนได้และก็อยากจะให้ชาวสวนผักผลไม้รวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์เพื่อที่จะป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากคนกลางนั่นเองนะครับส่วนอีกฉบับหนึ่งมาจากอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับมาไกลครับคุณจำนงแก้วเกตเขียนมาบอกว่าทุกเช้าวันอังคารก็จะมีโอกาสได้รับชมรายการของเราที่ให้สาระแล้วก็ความรู้นะครับอยากจะให้รายการของเราเนี่ยอยู่คู่กับท่านผู้ชมทั่วประเทศตลอดไปนะครับก็ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับและก็จดหมายทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับซึ่งทั้งสองท่านนะครับก็จะได้รับเสื้อสวยๆส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านอื่นๆนะครับสามารถส่งจดหมายและไปรษณียบัตรเสนอมุมมองและส่งกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับในโลกของเราทุกวันนี้นะครับเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารและเรื่องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศถือว่ามีส่วนสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับมีการนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่า IT มาปรับมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของขบวนการสหกรณ์ไทยก็จำเป็นจะต้องนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้เหมือนกันเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลให้ถึงกันและทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเป็นระบบอย่างเป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นสัปดาห์หน้าครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันในรายการของเราส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ